เป็นปลาไหลหลายแท้บ่มีวะ โอ้ เป็นงานของเขาครับสำหรับงานตัก อีจอกอีแหน อืม กลัวโอ้โห อืม มุงกีมีรูครับ บึ้ม เลย นี้คราวหลังจะได้ ลอกห้วยครับลอกไอ้บึงครับทีนี้ ป๊าดแกนเติบเลย ฮะ แกนนี่นี่ ดังตึงหมดเลยไหม ยังลงกลางด้วย เลิกปะ โอ้แกนอยู่ดิ เออ <laughs> บ่ได้ปลาบ่ครับ บ่เห็นปลาอีกตัวบ่ อ๋อ โอ้ ยกขึ้นเสยวะ บื้อ <laughs> มันต้องใส่รถดำแก้หนีนำบ่ครับเนี่ย ฮะ ใส่ไปนี่เลย อืม ใส่ไปแต่คันนี่ล่ะติ มันเลิกปานใดครับเนี่ย บ่รู้ อ๋อ แต่มาอยู่นี่มันก็เป็นจั่งซี้แล้วว่าติ บ่ทันมีรถคันใดลงไปอั่นเฮ็ดจักเที่ย ธรรมชาติของมันเลย น้ำมัน มาแต่ภูนว่ามาขังอยู่นี่ อืม ปาดสาวมาเลย จังบักสังเลย โอ้เคลียร์ขึ้นเลย โอ้ <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เป็นตาโยนดีเนาะ ฮะ สาวปึ๊บ โยนไปก็สิเวิ้นไปโลดวะ ฮะ หนักแล้วพูดอ่ะ ฮะ รุ่นพิเศษเด้ช่วงเวทเด้ พูดอ่ะ <laughs> แต่มันคือรถเฮานี่ อุ้มหนักปานนี้นี่ เดี่ยงนี่ ถ้ามันรถรถธรรมดามาเฮ็ด อืม ปึ้ม <laughs> ตัวเดินเล่าบ่บ่ค่อยย่างเด้ โอ้ พู้นน่ะสาวไป คือว่ามีปลาฝาอยู่ พ่อ มีปลาฝาบ่
ว้าว
ฮะ
บ่เห็น
บ่เห็นบ่
ไอ้ของดีๆบ่ได้ คือว่าสิเข้าแล้วเรียบอีก
มันก็ยื้อได้ส่ำนี้คือกัน เนาะ เบ้ย <laughs> บึ้ม <laughs> โอ้โห โหดโหดโหด
ของย่างเด้อ
บึ้ม เอ้ย ยังขอนย่างเดี๋ยวพ่อเนี่ย อืม หน้าพ่ออยู่ใกล้ๆนี่บ่
นี่นะ
สวนม่วงนี่บ่
ว่าก็ปานก็ดีนะ
อืม บ่ค่อยมีว่าติ
<laughs>
<laughs>
เหมือนมาโอ้ยมา
ป๊าดดึงไปเลยตัวนี้
มาจะจะเลี้ยงมาถึงจะอื่น
ฮะ
นะ จะเลี้ยงไว้แล้ว มันว่ามันไม่ใช่กระเป๋าเอาอยู่มันมันมากเลย
อืม ป๊าดแรงอยู่เดะเนาะ ว่ามัน บ่แรงบ่แม่นเดะนี่ มันนั่น ขนาดหนักๆมันยังโจมขึ้นอยู่นี่ แต่ว่าตัวเดิน บ่เดินวะ อืม จัดโหดๆให้เบิ่งเลยลูกพี่ บ่เลิก ทางใต้สิแก่นอยู่นี่เดี๋ยวเบิ่ง บ่เกินสามปีอยู่หม้องนี้สิได้สิได้ลอก มีงบประมาณมาขุดลอกแน่เลย แจ๋วแจ๋ว <laughs> เอาละเอาละ โอเค โอเค ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ ตะลุย มาดูพี่บูมยาว